สวัสดีครับวันนี้ก็ผม MZG channal กันอีกแล้ว วันนี้เรากลับมาเล่นเกม Minecraft บนมือถือกันนะครับ เออ นี่เป็นตัวละครที่ผมสร้างเองครับไม่ต้องสงสัยน่า ก็พอใช้ได้อยู่ ดัดแปลงจากสตีฟครับสตีฟกลายพันธุ์ <laughs> ยังมีรอยของสตีฟอยู่เลย เอาช่างเถอะ เอาครับในผมได้สร้างโลกขึ้นมาใหม่ครับ ไม่ได้หา seed ไม่ได้ใส่ทรงใส่สูตรอะไรเลย ขึ้นมาปุ๊บก็ อย่างที่เห็นครับ หมู่บ้าน เย้ ไม่ต้องไปตามหาด้วย ใช่ไหม เย้ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft Adventure กัน มันไม่ใช่ Minecraft ที่เอาชีวิตรอดเหมือนคนอื่นนะครับ ผมอยากแบ่ง ผมอยาก เออ แหวกแนวเขา เอาลงน้ำอีก ขึ้นก่อน ขึ้นขึ้นขึ้น เออ โอเคครับ เรามาเริ่มผจญภัยกันเลยดีกว่า ไป เดี๋ยว เปลี่ยนก่อน First person โอเค โอเคครับ เรามาเริ่มผจญภัยกันดีกว่า ก็อย่างที่บอกครับ เราจะมาเล่น Minecraft Adventure กัน คือจะไม่สร้างให้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ จะผจญภัยไปเรื่อยๆ สวัสดีโกเลม สวัสดี ไม่ตีใช่ไหม ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ Minecraft เนี่ย ดูซิในนี้มีอะไรบ้าง เอ๋ อืม มีชั้นวางหนังสือ ขึ้นบ้านก่อน พี่จ้า โอ้ยอย่าทุบอย่าทุบ มีประตูด้วย สำรวจหมู่บ้านก่อนครับ โอ้โห สวย เอ้ยชึบปึ๊บปึ๊บ เอ้ยชึบปึ๊บปึ๊บ ออกไม่ได้ เออ ช่างเถอะ ไป เอา มันขับยาก เออ โอเค ปิดชึบ เออ ออกไปได้แล้ว เอาละครับ ในเมื่อถึงหมู่บ้านแล้วต้องขโมยของกันหน่อย <laughs> นาย อ่า มีระฆังด้วย แต่เขาว่าระฆังนี่เขาสั่นปุ๊บ ชาวบ้านจะเข้าบ้านกันนะครับ สวัสดีมังเหมียว ชาวบ้าน สวัสดี ฉันเป็นคนเคาะระฆังเองอะ <laughs> อืม ก็นะ เออ สบายชิวๆ เออ กฎเหล็กของ Minecraft เลย การเอาตัวรอดต้องตัดไม้ ใครๆก็รู้กัน เออ เรียบ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไปไวมาก ปิ๊บปุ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 ๊บเออ ปิ๊บปุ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 ๊บเออ ตัวสี่แล้ว ชึบอืม ก็ไม่ได้เล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดนานแล้วครับเนี่ย หลังจากที่เล่น My Survivor ไปสาม part ก็ทิ้งห่างไปเลย มัวแต่เล่น Final อยู่ <laughs> นี่ก็ว่าจะไปเล่น Final ซะหน่อย อืม ครับ เรียบร้อย ครับให้หมดเลย เอา ไม้สติ๊ก เออ โต๊ะครับมา เรียบร้อย ตั้งโต๊ะครับ ปิ๊ก ปุ๊ก เรียบร้อย ดีจ้า อาวุธ อืม เอาที่ขุดมาก่อน เรียบ เอาขวานมาด้วย เอา เออ เรียบร้อย ไป ไปขุดหินทำดับ หินก็เถอะครับ เอาทีเพื่อล่อของมัน ไปที่ไกล อืม อยากขุดบ้านนะ ไม่เอาดีกว่า สำรวจครับ สำรวจก่อน ไหนๆก็เปิดมาเจอหมู่บ้านแล้ว ต้องสำรวจ ชิบปึ๊บ อ่า มีบ่อน้ำด้วยสวัสดีวัว พี่บ้านนี้สวยแฮะ เล็กแต่สวย ดูสิ อันนี้มีอะไร โอ้ มีเตียงครับผม เราจะเล่นสัก เออ กี่คืนดี สอง สามคืน เออครับ ให้แค่สองคืนพอเนาะ ไม่อยากให้คลิปมันยาวไป คืนแรกเราจะสา เราจะอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ เราจะไม่ผจญภัยจริงๆจังๆกัน เพราะเราไม่มีอะไรเลย เนาะ ไก่ อืม ชื่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชื่อปั๊บปั๊บ เออ เดี๋ยวอย่าวิ่งเยอะครับ นี่หิว ชื่อปึ๊บ มีกองฟาง มีแม่น้ำ เห็นแล้วอยากเล่นน้ำ ชิบไป อ้อ ไม่น่าเลย จุ๋มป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 ุ๋ม อ่า เออสบายดีทุกอย่าง ชิบ เอาละครับ เริ่มผจญภัยได้ ชิบ เอาไม้มา ครับ ไม้สติ๊ก ไม้สติ๊กมา เออ อาวุธ อาวุธ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อย เออ เอาละครับ เราจะขุดดินกันแล้ว ยังไง เราต้องการหินนะครับ หิน มีถ่านด้วย เออ โชคดีเลยปานนี้ ไอ้ชึบ เฮ้ยเดี๋ยว ผิด เออ อึ๊บ อืม ถ่านสำคัญครับ เราผจญภัย ฐานเยอะจริงๆ เอ๊ะจะมืดแล้วฮะ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวมืดแล้ว เฮ้ย ตรงนั้นมีถ้ำอยู่นี่หว่า ทำไมต้องขุดด้วยวะเนี่ย <laughs> สงสัยเหมือนกัน ชึบ ปึ๊บ ปึ๊บ หน้าหินเยอะด้วย ชึบ ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ดับ ปิ้ง อืม ขาดอีกสามเหรอ โอเค ชิบปึ๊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 บปิ้ง โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ทักทายกันอย่างนี้เลยเหรอซอมบี้ เออ นี่พวกแกมาทักทายกันแต่หัวค่ำเลยเหรอ เฮ้ย มันทำอะไรอะ <laughs> ทุกคนครับ ซอมบี้ทำอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนช่วยนะครับ ผมเจอซอมบี้กับประหลาดอ้าซอมบี้ประหลาด ทำอะไรอะเอ้ยอย่าไปสนใจมันเลยนะครับ ไร้ค่าไร้สาระ คบเพลิงมาเออ ปักคบเพลิงปิ้งเรียบร้อย ปึ๊บปั๊บปั๊บอืม จึ๊บ อืม ขาดอีกสองเหรอโอ้ย เดี๋ยว มันมาแล้ว ดับดับดับเอ้ย เอ้ย เข้ามาสิ เออ นี่เออ ของอะไรบ้าง หน้า เปลือกหอย ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ครับ ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อย ผมเล่นไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ อืม ค่ำคืนที่แสนสงบสุข เอาเถอะ ขุดหินต่อไป หน้าที่เรา ขุดหินครับ ขุดหิน อิจิบปั๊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 บเออ ไอชิบปั๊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 บเออปั๊บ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 เออ จะปั๊บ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 เออ เออ เอาครับ พรุ่งนี้ได้ออกผจญภัยกันแล้ว เตรียมของให้พร้อมก่อน เอ้ย มีถ่าน อาชึบ เตาเผา ปึ๊บ pickaxe ไม่ใช่ stick ครับ ไม้ stick ไม้ stick เออ ที่ขุด มา นี่นี่เออ เดี๋ยวค่อยทีหลังกันนะครับ เออ เอาละ อาวุธทำให้อาวุธหินหมดก่อนครับ ทำอาวุธหินให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยไปออกตามหาเพชร หาเหล็ก หาเงิน หาทองกันทีหลัง เออ เนาะ ชิบเออ เอาสิ เออ ปั๊บปั๊บปั๊บ ขวาน ขวานเก่าใช้ไม่หมดเลย เออ ปึ๊บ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  เออ โอเคครับ ตอนคืนอย่างนี้ไม่มีใครอยากเดินทางกัน ซึ่งมันไม่ใช่ผม ผมเดินทางได้หมดอะ ไม่ว่ากลางคืนกลางค่ำผมก็เดินทางได้หมดทั้งนั้น อืม ชิบอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกมืดๆนะ เออ เดี๋ยวนี่เป็นถ้ำเหรอ ถ้ำเลยเนี่ย เออ เปิดมาก็เจอถ้ำเลย ชึบปึ๊บ ลองไปดูสิ ในถ้ำมีอะไรบ้าง เอ้ยชึบเออเอ้ยทุกคนผมเจอเหล็กแล้ว เย้ เอาละครับดีนะที่เรามีที่ขุด ชึบ เออ เรียบร้อยโอ้เย่ไอชึบอืม ผมว่ามันมีซอมบี้มาทักทายนะ เขาทำทีไรซอมบี้ทักทายทุกทีอะเออ ครั้งนี้ทะลุไปไหนเนี่ย ขอดูหน่อยสิ เอ้ย ทอสเราจะหมดแล้ว สร้างทอสเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นมีมีเพชรอยู่มีเพชรอยู่อย่าเพิ่งแหลกตอนนี้สิ ไม่ใช่เพชรเออเหล็กเออ <laughs> เอ้ย เฮ้ยจึ๊บปุ๊บปุ๊บเออ ไอ้จึ๊บอืม เรียบร้อย โอเคครับ เราได้เหล็กมาแล้ว อืม เดินทางกันต่อ ซีนี้มีอะไร ผมว่าไม่เจอซอมบงซอมบี้อะไรนะ อย่าเพิ่งมาทักทายกันนะ เอ้ยจะปั๊บปั๊บ ดีจ้า โอ้ถามเพียบเลย ชึบ โอเค ขุดทางก่อน เออ เหมือนจะเป็นเหมืองเล็กๆนะครับไม่ใช่เหมืองใหญ่อะไรหรอก ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราออกไปแล้ว เอ้ย เอ้ยอืม อึ๊บ อึ๊บอ่า ใช้แอ็กนี่ให้หมดก่อนเออ ไอชิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออไอชิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ เย่ เออ ชึบ อะชึบ อะชึบหมด อ้อไม่น่าเลย โอ้ยงงงง เกิดการมึนงงนิดๆไอชึบ ฮัลโหล เฮ้ย อะไรแดงๆอะ อ๋อแมงมุม คิดว่าผีหลอกดีจ้า โอ้ย เกือบไปเอ้ยเออ สู้กับไขบอสู้สู้กับมาเกียน่า อ่าเจอเพชรอีกแล้วไม่ใช่เจอเหล็กอีกแล้วทำทำไมชอบเรียกว่าเพชรวะ เอ้ย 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 เดี๋ยวก็ได้ตั้งเตาเผาแล้วครับ เตาเผาไว้เผาเหล็ก ว่าเจอเหล็กเยอะมากตอนนี้ถ่านก็เยอะ แป๊บเดียวเวลสี่แล้วเห็นไหมเนี่ย เออ เวลขึ้นอย่างไวเลย เอาครับ เราจะไม่ตายนะครับ เราจะพยายามไม่ตาย เพราะว่าเราคือ Minecraft Adventure ไม่ใช่ Minecraft เอาชีวิตรอด ถ้าเกิดตายแล้วก็จบซีรีส์นี้ทันที อยากรู้ว่าผมจะทำไปถึง part ไหนนะครับผม เออ อุ้ย อุ้ยชึบอืม ชึบปั๊บปั๊บปั๊บเออ ชึบปั๊บปั๊บปั๊บเออ เออ ชึบอืม ที่นี่เป็นของฉัน โอ้โห ทุกคน ที่นี่เป็นของผม ผมเจอแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมตามหา โอ้ยปักทำไมสองอันเนี่ย บ้านไม่ได้รวยทอสนะ เอ้ยเอ้ย โอ้โห โชคดีมากครับ คนอย่างผมเนี่ย โชคดีจริงๆ เปิดมาก็เจอเหมือง ลงเหมืองเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเจอเหล็ก เจอเหล็กนั่นไงต่อเหรอ ก็ขุดสิครับ รออะไร ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ลงไปสิ ลง ลงหลุม ลง เออ เจอปุ๊บปุ๊บ ค้างคาวไปดิจ้า เจอไทยอีกแล้ว เอ้ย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 เออ เอ้ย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  เอ้ยคลิปคลิปคลิปพี่คลิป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  เอ้ย ว้าว เมื่อกี้ติดนะครับ ติด เอ้ย เฮ้ยสุดยางข่าว <laughs> ตกใจหมด เมื่อกี้พี่คลิปเรามาครับ พี่คลิปเรามา ทักทายเราเฉย ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ซึ่งเราก็เกือบตายเหมือนกัน ชิบปั๊บปั๊บ ชิบปุ๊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 บอ่าดีจะแมง เอ้ยเอ้ย เออ กระโดดเหรอ อย่าหวังเลย เอาละ อืมตะเภาตะเภา ตะเภาโอเค ออกสิเออ จึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ย ตั้งตะเภาก่อน ตั้ง ไอ้ชึบ เหล็ก ใส่ไปให้หมด เออ ไอ้ชึบ โอเค อันเดียวน่าจะไม่พอมั้ง อืม เอ้ย ไอ้ชึบ เออ โอเค ไปกันต่อ สวัสดีจ้า มีใครอยู่บ่ ไม่มี ไม่มีที่คลิปนะ พี่คลิปมานี่ผมตายเลยนะ ซีรีส์นี่จบเพียงเท่านี้แล้วนะ เออ อุตส่าห์บอกเอาไว้จะไม่ตายแล้วเชียว ชิบ เออ รีบ เร็วรีบขุดก่อนที่คลิปจะมาอีก พี่คลิปมีตัวอันตราย ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้ามัน แล้วเฉพาะเราติดมุมอย่างนี้ด้วยนะ ตายคือตายครับผม ทุกอย่างจะได้จบกันแค่นี้ ลาก่อน นี่ก็เลยพาทุกคนมาไง ดูสิ ถึงไหนแล้ว โอเคครับ เราไปกันต่อดีกว่า ไม่มีน่าตื่นเต้นเลยไง อุ้ย อุ้ย แก๊กๆเมื่อกี้ ถ่านเหรอ ถ่านเราบินโหลแล้ว ชิบปึ๊บปึ๊บชิบปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปี๊ปี๊ปุ๊บปุ๊บอ่าเหล็กอีกแล้วเว้ยเฮ้ย เพลงอะไรเนี่ยไม่รู้ เอ้ยเชื่อไอ้ Surprise motherfucker <laughs> พี่คลิป พี่ทำอะไรตรงนั้น พี่ เดี๋ยวพี่พี่ ผมทักทายพี่ พี่อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อ ว้าว ไม่น่าเข้าไปหามันเลย เอาเถอะอะไรก็ช่างอะ เจอเหล็กแล้วก็ต้องขุดเหล็ก เออ ชึบอืม ปั๊บปั๊บปั๊บอืม ไป ไอ้เจอปะปือปะปีปีปูปูปะปั๊บเออ ชึบปุ๊บปุ๊บอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ ใส่เข้าไปสิเออ ชึบ ชึบย้ายมา แค่สองอัน จึ๊บ เออ กองครับมานี่ ชึบปุ๊บเออ ชุดเกราะ ดาบ ไม่มีดาบ ไม้ไม่พอ ต้องขึ้นไปขุดต้องขึ้นไปตัดไม้ซะละมั้ง ในตัวเราไม่มีไม้เอ้ยเดี๋ยวมีไม้อยู่นี่หว่า โอเคโชคดีไปมีไม้อยู่ครับ อืม เยี่ยม อะไรเนี่ย ที่ตัดเลย ไม่อย่าสนใจเลย เอาดาบมาโอเค หมวก รองเท้า เรียบร้อย เดี๋ยวเวลาใส่แล้วครับปิ้ง นี่ปิ้งฮ่าฮ่า เรียบร้อย ไอ้ชึบ ใส่ ไอ้ชึบปึ๊บปึ๊บ เออ เออ เรียบร้อยครับไว้ เดี๋ยวได้ออกจากถ้ำกันแล้วโอ้ยเกมแหลก ไปทางให้ creeper เลยไม่ใช่ creeper ระเบิดกันดีกว่า creeper อะไรแล้ว ชิบปึ๊บปึ๊บ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมจิ๊บปึ๊บเออ ฉันลงมาแล้วเด้อ ชิบ อือ นี่คือสภาพของพี่คลิป เอ่อถ่านเยอะเลยฮะ เรารู้ว่าถ่านแล้ว อืม ไอชิบมาเจอเหล็กอีกแล้ว โชคดีในปานนี้ หวังว่า ผมคิดว่าเราคงจะได้ออกไปทั้งมีชุดเกราะครบมือนะครับ ครบชุดแล้ว เอ้ย ถ้าเกิดว่าไม่โดนพี่คลิปฆ่าตายซะก่อนนะ เกมก็ไม่แหลกด้วย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ทอด ทอด ชึบ เออ ปิ้งเออไม่ใช่เออปิ้งเรียบร้อย อ้าว พี่คลิปพี่หลอกแล้ว เอ้ยชิปเปอร์ เอ้ยเออ เฮ้ยเดี๋ยวจะตั้งทำไมเนี่ย เออ โอเค อ๋อ กดผิด เออ ตั้งโชว์ ปึ๊บ ใส่สิใส่เออ เออ จึ๊บ เออ เรียบร้อยฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนข้างบนมีอะไรไหม สำรวจก่อน สำรวจแป๊บ สำรวจสำรวจ ทางนั้นเลย อ๋อ โอเค เอ้ยเอ้ยโดดโดด โดด ไอ้ชิบปึ๊บต้องระวัง ระวังไว้ ถ่ายอีกแล้ว เจอถ่านเยอะจริงๆ ไอ้ชิบปึ๊บ เอ่อ ที่ไหนเนี่ย รู้สึกว่าข้างล่างนั่น มันจะอันตรายมาก คุณเชื่ออย่างผมไหม คุณต้องเชื่อผมนะโอ้ยอะไรอีกแล้ว ชึบ ชึบปึ๊บลงไปก่อน เด็กเสร็จยัง เดี๋ยวเผาเหล็กให้เสร็จก่อนครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปแล้วกันข้างบนนั่นแหละ โอเคครับเราเก็บของขึ้นไปข้างบนกันต่อดีกว่า กล่องครับปึ๊บ อึชึบครับเทเบิล ชุดเกราะ สร้าง สี่ เอาครับจะครบชุดแล้วชุดเกราะเรา เออขาดกางเกง เดี๋ยวกางเกง เออ โชคดีแต่ปานนี้เข้าถ้ำแป๊บเดียวแค่คลิปแรกก็ได้ครบชุดแล้ว มันจะโชคดีในปานนี้ เย้ อาชีพปึ๊บดีจ้า มันไปได้สองทางเหรอไปทางนี้ก่อนแล้วกันน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว ไอชิปปึ๊บ เฮ้ย สวัสดี ซอมบี้ สวัสดีพี่เกล เอาละครับสงครามระหว่างพี่เกลกับพี่บี้ได้เริ่มต้นแล้วเอ้ยสู้เขาพี่บี้เอ้ยพี่เขาสู้เขาสู้เออเดี๋ยวยังแพ้ครับพี่บี้พี่บี้ตีเราตีตีเออตีเออ นะครับติงติงติงเออติงเออสงครามสู้กันครับเออสู้สู้โอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวนะข้างบนก็ไปได้ ชิปต่อก่อน ชิปปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวทางนี้เราเคยมาแล้วนี่วะ เฮ้ยมันต่อกันได้นี่วะ ไอชิปปึ๊บทางนี้มันเชื่อมต่อกันได้นี่วะ ดีจ้าเออ พร้อมบวกมาโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ มาสู้กันตัวต่อตัวโอ้ยอยากขี้โกงสิ เออ เดี๋ยวทางนั้นเป็นสปาวครับมีสปาวอยู่ จะเรียกว่าโชคดีโชคร้ายดีวะ เฮ้ย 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 สู้เขา สู้เขาอย่ายอมแพ้ สู้เขา เออสู้ไปสู้เขาอย่ายอมแพ้นะ อย่ายอมแพ้เออ เอาเวรกรรมตกมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ตั้งก่อน เอาครับสงคราม skeleton หนึ่งแล้วเอา skeleton หนึ่งยิงยิงเข้าไปเออยิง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 เข้าไป เอออย่ายอมแพ้นะอย่ายอมแพ้หัวเขาเอ้ยเอาครับยิงโดนแล้วเอเออเอ้ยเอ เอ้ย เรียบร้อยเอ้ยมันเล็งมาทางนี้แล้ว เอาละครับสงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เออ ช่วยป่ะ สู้เขาสู้เขาอย่ายอมแพ้นะเรียบร้อย อย่ายอมแพ้สู้เขา เอ้ย บอกใครเนี่ยเออ ตั้งก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ยทำไมตีไม่โดนวะ ตายแล้ว โอ้ยเดี๋ยว ตายแล้ว งอ เอ้ย เอ้ยลงไป เอ้ยชึบอึบเออชึบ ทางไหนวะ นั่นเหรอ เอ้ยเออ นั่นไงครับของอะไรตรงนั้น มีพี่เกียวด้วย โอ้ย พี่เกียวเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวผมขอปล่อยปิดโหมดก่อนนะครับ ปิดโหมดก่อน โอเค ทำไมมันอันตรายอย่างนี้เนี่ย ถอยมาปักปักปัก ปักเออ อิช โอ้ยไม่มีใครโชคร้ายขนาดนี้มาก่อน ทีแรกก็ดีนะครับผมอะเออ แต่หลังๆมานี่รู้สึกโชคร้ายขึ้นยังไงไม่รู้โอ้โหฮันนูเต็มเลย ชุดกงชุดเกาะไม่ได้ช่วยอะไรเลยเอ้ยชึบ อะชึบ อะชึบโอ้ ไอชึบเดียวในกล่องมีอะไรบ้าง กระดูกเหรอ อ่านมาเออเอาอ่านมามา ทานเออทานสำคัญ กระดูกยาแมงมุม เอามาสักนิดสักหน่อยแล้วกันเออ Music this name เออ เอาเถอะเอาครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิป Minecraft Adventure ในวันนี้ก็ยังไม่ค่อย Adventure เท่าไหร่นะครับเปิดมาก็โชคดีหลังๆมาก็โชคร้ายฆ่าโดน skeleton ฆ่าตายไปเมื่อกี้ <laughs> ออกไปก็ยังโชคดีอยู่ครับมันเจอ spawn อย่างเงี้ยเออคือว่าโชคดีอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะผจญภัยจริงๆแล้วครับผจญภัยรอบโลกเลย จะไม่มาติดแงกในถ้ำนี้อีกแล้ว เอาละครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเอาชีวิตรอดผจญภัยต่อไปในอนาคต ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบาย เย้ วู้